สวัสดีครับคนดูทุกคน ตอนนี้คุณกำลังดูผม เจรจา กับเกม Mythic Hero ID นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมา รีวิวสั้นๆนะ เพราะว่า วันนี้ผมจะมา จะเรียกว่าไงอ่ะบอกโค้ดแล้วกันว่าโค้ดเกมนี้นะมีอะไรบ้างสำหรับปี 2021 นี้นะ ที่เพิ่งอัปเดตระบบภาษาไทยมาในครั้งนี้ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเริ่มดูเลยดีกว่า นะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปสำหรับแค่เรื่องโค้ดเรื่องเดียวนะ ก็สำหรับใครที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยพี่มันจะแลกโค้ดตรงไหนครับก็ให้กดมาที่รูปโปรไฟล์เราเนี่ยนะเนี่ยตรงข้างชื่อเลย ไปปุ๊บ แล้วลงมาครับก็จะเห็นคำว่ารหัสเนี่ยรูปของขวัญ กดไป เห็นไหมเอาเป็นว่าทุกคนครับเตรียมจดเตรียมอะไรกันที่ดีนะสำหรับคนแรก โค้ดแรกนะครับ เนี่ย พิมพ์ตามเลยนะหรือถ้าใครไม่ทันก็กรอคลิปได้เลยนะครับ ก็เป็นตัวนี้ฮะ M H M H นี่ฮะแล้วก็74ตัวนะเห็นไหมโค้ดอันเนี้ยแต่ว่าโค้ดทั้งหมดเนี่ยผมต้องขอบอกกันครับว่า คลิปที่ผมรีวิวในวันนี้นะตอนที่ผมยังเล่นอยู่เนี่ยคือมันยังใช้ได้อยู่นะแต่ผมไม่รู้ว่าหลังจากที่คลิปนี้ปล่อยออกไปแล้วอะมันจะใช้ได้หรือเปล่านะเอาเป็นว่า ต้องขอโทษไปตรงนี้แล้วกันก็สำหรับวันนี้ครับคลิปนี้ก็ ในส่วนของโค้ดเนี่ยผมจะขอไม่ทำการกดยืนยันให้ดูนะเพราะว่าเนี่ยผมได้ใช้ไปแล้วทุกโค้ดเลยเอาเป็นว่าผมก็จะมาบอกคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าไม่บอกค่าเดี๋ยวมาบอกกันว่าโค้ดทั้ง6โค้ดเนี่ยมีอะไรบ้างอันแรกก็เป็น MH7777 นะหรือถ้าใครไม่ทันเนี่ยผม ทิ้ง รายละเอียดของโค้ดไปใต้คลิปแล้วกัน มาพูดโค้ดต่อไปดีกว่าโค้ดต่อไปครับเป็นเหมือนคล้ายๆกันนะครับ MH แล้วก็888ครับ884ตัวนะอันเมื่อกี้ก็7 7 7 4ตัวเหมือนกัน เห็นไหม แล้วกดตกลงก็ยืนยัน อันนี้ก็ใช้ไปแล้ว โอเค อันต่อไปนะครับ ต่อไปโค้ดที่3นะเป็น E 5 O V G สำหรับเกมนี้ต้องเขียนตัวใหญ่หมดทุกตัวนะเพราะไม่งั้นก็ไม่สามารถแลกได้มันจะบอกโค้ดไปถูกต้อง ตัวนี้นะโค้ดที่3ต่อไปครับโค้ดที่4ครับ โค้ดที่4เป็น WMRZG เนี่ย นี่คือโค้ดที่4นะ โค้ดที่4แบบโค้ดที่4แหละ <laughs> โค้ดเป็นเยอะจัดงงหมดแล้ว ต่อไปครับ โค้ดต่อไปเป็น O O นะไม่ใช่0นะ O 8 F Y X ครับเนี่ยโค้ดที่5โค้ดที่5ตามนี้นะโค้ดที่6ครับ W L L ไม่ใช่5แล้วก็ up ครับ W P เนี่ยที่คือโค้ดที่6นะ6ป่ะวะ3 4 5 6ใช่โค้ดที่6ก็ มีแต่กันเท่านี้ครับสำหรับโค้ดของเกมนี้ที่ยังใช้ได้ในปี 2021 ที่เพิ่งอัปเดตมานี่นะสำหรับโค้ดนี้ ก็สำหรับวันนี้ครับเป็นคลิปสั้นๆนะมาบอกแค่ว่าโค้ดเกมนี้ที่ยังใช้ได้อยู่มีอะไรบ้าง เพราะว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะเปิดมาได้ สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วเพิ่งอัปเดตระบบภาษาไทยมานะครับผม ก็สำหรับวันนี้ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ผมเจจะกับเกม Mythic Herors ขอลาไปเท่านี้ บ๊ายบาย